สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการแก้จนคนตานีนะคะ รายการที่เราจะนำเสนอนะคะ เรียกว่าเป็นโครงการ ถ้าเกิดว่าขอใช้ชื่อเรียกนะคะ บางคนอาจจะเรียกสั้นๆว่าโครงการแก้จนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยค่ะก็จะพูดคุยค่ะ อาจจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในโครงการย่อยนะคะ ของโครงการแก้จนนะคะ ก็คือเรื่องของโครงการปฏิบัติการแก้จนด้านการพัฒนาอาชีพการเลี้ยงแพะแกะในพื้นที่ 6 อำเภอชายฝั่งทะเลจังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรตินะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เทียนทิพย์ไกรพรหมนะคะ จะมาร่วมพูดคุยรายละเอียดของโครงการกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออาจารย์เทียนทิพย์นะคะ
ค่ะ
ก็อยู่สาขาทางด้านวิทยาการเกษตรและประมงค่ะ
ค่ะนะคะ ก็ต้องเรียนถามอาจารย์นะคะ เรียกว่าโครงการปฏิบัติการแก้จนนะคะ ด้านการพัฒนาอาชีพการเลี้ยงแพะแกะนะคะ ซึ่งเรียกว่าก็ครอบคลุมในส่วนของ 6 พื้นที่นะคะ ในส่วนของโครงการค่ะที่อาจารย์เรียกว่าเป็น เรียกว่าลงไปนะคะ ได้ทำการปฏิบัติการเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยค่ะ มีลักษณะเป็นโครงการแบบไหนอย่างไรบ้างคะอาจารย์ แล้วก็ในส่วนของ การดำเนินงานด้วยค่ะ เบื้องต้นนี่คือวัตถุประสงค์แล้วก็การทำงานเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็โครงการนี้นะคะก็คือได้รับงบประมาณสนับสนุนนะคะในเรื่องของการ เป็นปฏิบัติการนะคะในเรื่องของการแก้จนนะคะในเรื่องของการเลี้ยงแพะแกะนะคะ ซึ่งพื้นที่ดำเนินการเนี่ยจะมีพื้นที่ก็คืออยู่ที่อำเภอหนองจิกอำเภอ
ค่ะ
เมือง อำเภอปะนาเละแล้วก็อำเภอยะหริ่งค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะดำเนินการในเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรที่เลี้ยงแพะแกะค่ะก็จะมีการเข้าไปสำรวจก่อนว่าชาวบ้านเนี่ยที่เป็นครัวเรือนยากจนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาเลี้ยงแพะแกะมากน้อยแค่ไหนก่อนค่ะค่ะ
อันนี้คือเบื้องต้นก็คือลงไปสำรวจในเรื่องแพะแกะก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็หลังจากที่ได้ลงไปแล้วผลจากการสำรวจค่ะอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างคะ ก่อนที่จะนำไปสู่เรื่องของการดำเนินงานในส่วนอื่นๆค่ะ
ก็เราก็เจอนะคะว่าครัวเรือนที่เลี้ยงแพะแกะเนี่ยค่ะก็จะมีครัวเรือนที่ยากจนอยู่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะแล้วก็จะเลี้ยงอยู่แถบชายฝั่งทะเลเช่นอำเภอแหลมโพตำบลแหลมโพนะคะ
ค่ะ
ของอำเภอยะหริ่งแล้วก็ในอำเภอเมืองเองอะค่ะซึ่งเป็นชุมชนเมืองเนี่ยก็มีการเลี้ยงแพะแกะอยู่เยอะเหมือนกันแล้วก็ครัวเรือนกลุ่มเนี้ยค่ะก็เป็นครัวเรือนยากจนแบบเยอะมากๆเลยเราก็เลยแบบสนใจที่จะทำโครงการนี้ค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของการที่ครัวเรือนยากจนเลี้ยงแพะแกะทำยังไงที่ให้เขาได้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ โดยภาพรวมแล้วก็คืออาชีพส่วนใหญ่ก็คือเขามีการเลี้ยงแพะแกะนี่คือเป็นอาชีพหลักเลยเหรอคะอาจารย์หรือว่าในลักษณะไหนยังไงคะ
มีบางครัวเรือนค่ะพี่ที่เลี้ยงเป็นอาชีพหลักแล้วก็บางครัวเรือนเนี่ยก็จะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมร่วมกับการทำอาชีพอื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอเรา
สิ่งที่เราเห็นคือจะต้อง
ค่ะ
เริ่มดำเนินการเบื้องต้นหรือว่ามีความเร่งด่วนอย่างไรไหมคะก่อนหลังจากที่ได้ไปสำรวจมา
พอเราไปดูปุ๊บเราก็เจอว่าปัญหาไหนที่เขาพบมากเป็นอันดับแรกๆเลยสำหรับการเลี้ยงแพะแกะในพื้นที่เนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
เหมือนทีมอาจารย์เนี่ยค่ะก็จะมีหลายคนนะคะที่เข้าไปร่วมไปช่วยดูแลเรื่องของการเลี้ยงแพะแกะเนี่ยเราก็เจอว่าชาวบ้านขาดพ่อพันธุ์ค่ะเหมือนขาดพ่อพันธุ์พันธุ์ดีที่จะเอามาใช้ในการเลี้ยงเพราะว่า
อืม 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 ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยจะใช้ตัวผู้นะคะในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องแบบจัดหาพ่อพันธุ์พันธุ์ดีมาให้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็ท่านรองอธิการท่านเดิมท่านเก่าอะค่ะก็คือท่านรองอิ่มจิตอะค่ะ ก็ได้คุยกันนะคะว่า เราจะดำเนินการยังไงดีที่เราจะได้แบบได้แพะพันธุ์ดีตัวผู้ที่เป็นพ่อพันธุ์นะคะ
ค่ะ
เราก็ประสานไปทางคณะทรัพยากรธรรมชาติของมอ.หาดใหญ่อะค่ะ
อืมค่ะ
ก็ได้แพะเป็นแพะชื่อเป็นพันธุ์
พันธุ์อะไรคะอาจารย์
แพะพันธุ์มอ1ค่ะเป็นซับมอ1นะคะชื่อเต็มก็คือซับมอ1เอามาให้ชาวบ้านช่วยในการผสมพันธุ์ก่อนค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อเริ่มถึงลักษณะของการได้พ่อพันธุ์ตรงนี้มานะคะนานไหมคะกว่าที่จะมีการแบบว่า ขยายพันธุ์หรือเป็นการตอบสนองให้กับชาวบ้านเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลาแค่ไหนอย่างไรคะ
ค่ะ พอเราเอาพ่อพันธุ์มาปุ๊บเราก็ไปส่งยังครัวเรือนนะคะให้ครัวเรือนได้ใช้ในการยืมเลี้ยงนะคะก็คือ
อืม ค่ะ
มันก็เข้าไปสามารถผสมพันธุ์ได้เลยเพราะว่าเขาขาดพ่อพันธุ์เราก็เอาพ่อพันธุ์ไปให้มันก็ผสมพันธุ์แล้วก็สามารถตั้งท้อง5เดือน
อืมๆค่ะ อืม
ตั้งท้อง5เดือนปุ๊บก็คลอดได้นะคะก็มีลูกแพะเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ค่ะในครัวเรือนยากจนที่เราไปส่งเสริมอะค่ะ
อืม ค่ะนะคะนอกเหนือจากเรื่องของตอนนี้เรียกว่าจำนวนก็เรียกว่ามีการเพิ่มแล้วจากการที่ได้พ่อพันธุ์ไปนะคะแล้วปัญหาอื่นๆเกี่ยวกับการเลี้ยงนี่มีบ้างไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ปัญหาที่เจอเยอะๆก็จะเป็นเรื่องของโรคอะค่ะโรคของแพะของแกะในพื้นที่อะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อก็มีปัญหานี้ด้วยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ โรคที่เจอเยอะๆก็จะเป็นโรคพยาธิค่ะแล้วก็โรคเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจเพราะมันอยู่ติดทะเลอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยจัดเป็นเหมือนกับว่ามีโครงการย่อยเสริมในโครงการนี้ค่ะ
ๆอืม อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นโครงการยุวเกษตรกรที่แบบพาลูกหลานของเกษตรกรครัวเรือนยากจนนะคะหรือว่าคนอื่นก็ได้ที่สนใจนะคะเป็นเหมือนอาสาสมัครในการเลี้ยงแพะแกะเนี่ยค่ะ
ๆอา ค่ะ อืม
เข้ามาช่วยดูแลเรื่องของสุขภาพเราจัดนักศึกษาปริญญาโทค่ะไปช่วยแบบเทรนให้แล้วก็เชิญอาจารย์จากมทรศรีวิชัยอะค่ะที่เป็นสัตวแพทย์มาสอนแล้วก็อบรมเรื่องของการดูแลสุขภาพแพะแกะค่ะ
อืมค่ะอาจารย์ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดนะของปัตตานีเองก็จะมีปศุสัตว์ของอำเภอต่างๆนะคะเข้ามาร่วมตรงนี้ด้วยนะคะก็สอนให้เขามีความรู้ในการเรื่องของการจัดการดูแลสุขภาพก่อนที่แบบหน่วยงานรัฐเข้าไปอะค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นยุวเกษตรกรที่แบบดูแลสุขภาพแพะแกะในพื้นที่ค่ะ
ค่ะถือว่าได้ผลเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์พอเริ่มในส่วนของโครงการนี้เพื่อแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคเนี่ยค่ะ
ก็ลดอัตราการตายค่อนข้างเยอะนะคะเหมือนกับโรคทางด้านพยาธิหรือว่าโรคเร่งด่วนเช่นท้องอืดซึ่งแพะก็เป็นอยู่บ่อยๆอยู่แล้วค่ะในพื้นที่
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้เกษตรกรก็จะได้มีวิธีในการดูแลจัดการแล้วก็รักษารวมถึงถ้าเกิดว่าเขาจัดการไม่ไหวจริงๆก็ตามยุวเกษตรกรเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยดูแลก่อน
อืม ค่ะ อืม ก็เปรียบเหมือนเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าเป็นที่ปรึกษาที่พร้อมที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็เข้าไปแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ใช่ไหมคะอืมนะคะแล้วในส่วนอื่นๆคะเรื่องของแพะแกะนี่ปกติมันก็จะกินอาหารก็คือพืชที่มีทั่วไปเหรอคะอาจารย์อืม
ใช่ค่ะ พืชอาหารสัตว์ใช่ค่ะ เราก็เหมือนพี่ถามมาพอดีเลยก็จะมีเหมือนกับว่าในเรื่องของการใช้พืชอาหารสัตว์อะค่ะในพื้นที่
ค่ะ อืม ค่ะ
เราส่งเสริมเรื่องของการปลูกหม่อนนะคะจะเป็นหม่อนใบสำหรับเป็นพืชอาหารสัตว์
อืม ค่ะ
ซึ่งจะมีแปลงสาธิตอยู่ 2-3 ที่นะคะในพื้นที่ก็คือฟาร์มตัวอย่างปิยาค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ฟาร์ม ตัวอย่างบ้านสีปายนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีในภาคของธุรกิจเนี่ยก็จะมีอาจารย์ท่านหนึ่งก็คืออาจารย์อันอามีนจากราชภัฏยะลา
อืมค่ะ
ซึ่งให้พื้นที่ในการปลูกพืชอาหารสัตว์อะค่ะ
อ๋อค่ะ
เราก็จะเอาพันธุ์หม่อนพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังค่ะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งร่วมกับวชแล้วก็ววค่ะซึ่งเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ที่เข้ามาช่วยดูแลงานในพื้นที่ด้วย
อืม อืม
ค่ะ รวมถึงในของมอ.ปัตตานีเองเราก็จะมีแปลงสาธิตการปลูกหม่อนอยู่หลังตึกคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหลังตึกพีคลินิกค่ะถ้าเกิดเกษตรกรสนใจก็สามารถมาเอาท่อนพันธุ์หม่อนไปปลูกได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะแรกเริ่มเนี่ยเรียกว่ามันเพียงพอไหมคะอาจารย์เรื่องของอาหารเหล่านี้ของแพะแกะเนี่ยค่ะอืม
อาหารมีไม่พอนะคะไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรเองเนี่ยก็จะต้องปลูกพืชอาหารสัตว์เพิ่มเติมแล้วก็เหมือนกับใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นนะคะในการนำมาเป็นอาหารสัตว์แล้วก็เราก็ไปสอนให้นะคะว่าเราสามารถใช้อะไรได้บ้างในการที่แบบจะทำอาหารแพะแกะเนี่ยอาจจะใช้รำใช้แบบน้ำนึ่งปลาเศษเหลือจากอุตสาหกรรมประมงอะค่ะ
ไม่พอใช่ไหมคะอืม อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ซึ่งในพื้นที่ก็จะได้เปรียบเรื่องนี้ค่ะมาทำเป็นอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุนค่ะ
อา ค่ะค่ะ เดิมองค์ความรู้เกี่ยวกับด้านเนี้ยชาวบ้านเขาอาจจะยังไม่ทราบใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ไม่ทราบใช่ค่ะ เราก็พยายามใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยค่ะเข้ามาช่วยในการจัดการพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อืมนะคะก็เริ่มที่จะเห็นแบบครบวงจรนะคะอาจารย์เพราะว่าแรกเริ่มก็เรื่องของการขยายพันธุ์นะคะแล้วก็เรื่องของนำมาสู่เรื่องของการดูแลด้านโรคใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของอาหารค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ปัจจุบันเนี่ยค่ะเรียกว่าดำเนินงานกันมาเรียกว่าเป็นห้วงของเฟสที่4แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือไล่เรียงมาก็คือมีการดำเนินงานณปัจจุบันเนี่ยแค่ไหนอย่างไรคะหรือว่าหลังจากนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่คือเราจะขับเคลื่อนไปอย่างไรต่อไปค่ะ
ก็เหมือนเฟสเนี่ยค่ะการทำโครงการแก้จนเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เฟส1เมื่อประมาณ4ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะปี1ปี2เนี่ยจะยังไม่มีเรื่องของ
อืม ค่ะ อืม
OM เรื่องของการจัดการโมเดลแก้จนในเรื่องของแพะแกะอะค่ะเพิ่งมาเริ่มทำชัดเจนเมื่อเฟส3เมื่อปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นเฟสที่4อะค่ะ
ค่ะ อืม อืม
หลังจากนี้ก็คาดว่าน่าจะได้รับงบประมาณสนับสนุนอีกต่อเนื่องอะค่ะก็
อืม
คงจะดำเนินการแล้วก็กระจายไปในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะเพราะว่าเหมือนกับพื้นที่จังหวัดปัตตานีเองหรือ3จังหวัดเนี่ยก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอยู่แล้วแล้วก็โครงการในเรื่องของการจัดการดูแลเรื่องของแพะแกะเนี่ยก็น่าจะเป็นโครงการที่แบบเกษตรกรได้เข้ามา
อืม
เข้ามามีส่วนร่วมได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่ได้จริงๆอะค่ะ
อืม ค่ะอาจารย์คะในเรื่องของปัญหาอุปสรรคระหว่างทางที่เราดำเนินงานนี่มีพบบ้างไหมคะหรือว่าเป็นสิ่งไหนที่ชาวบ้านสะท้อนว่าเป็นความเร่งด่วนหรือว่าตอนนี้เราสามารถตอบโจทย์ได้แล้วเนี่ยนะคะกับการช่วยเหลือเรื่องของความยากจนได้ถ้าเปรียบเทียบสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะอาจารย์
ค่ะ ตอนนี้คิดว่าประมาณ
อืม
ปัญหาของชาวบ้านก่อนดีกว่านะคะที่แบบเราเจอเนาะก็คือเรื่องของการประสานงานกับชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของระบบติดตามเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกับเราถ่ายทอดเทคโนโลยีไปแล้วก็
อืมค่ะค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ถ้าเราไม่มีการติดตามเนี่ยมันก็อาจจะตกหล่นหรือว่าบางทีชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจเรื่องที่เราไปสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะน่าจะเป็นเรื่องที่ประเด็นที่สำคัญเนาะก็คือเราจะต้องแบบเหมือนจัดนักศึกษาเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ในรายวิชาอาจารย์ก็พยายามที่จะให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปลงพื้นที่แล้วก็ตามแล้วก็รับ feedback จากชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียเพราะว่าเดี๋ยวนี้ชาวบ้านก็สามารถใช้ LINE ใช้ Facebook ได้แล้วก็ติดต่อสื่อสารผ่านกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้โครงการประสบความสำเร็จแบบแล้วก็ติดตามได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
คิดว่าที่ทำไปประสบความสำเร็จแค่ไหนแล้วเนี่ยก็น่าจะประมาณ
อืม
50-60%นะคะ
อืมค่ะก็เรียกว่าเริ่มเกินครึ่งจากที่มองไว้นะคะ
มันอาจจะ ใช่ค่ะ มันค่อยๆขยับอะค่ะคิดว่ามันอาจจะไม่ได้แบบครั้งเดียวเพราะว่า
อา ค่ะ อืม
เราทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะทำไปค่อยเป็นค่อยไปแบบประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะคือบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ดั้งเดิมบางทีวิถีชีวิตของเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอาจจะเป็นในรูปแบบไหนที่ได้ไปสำรวจแล้วอย่างที่อาจารย์บอกว่าบางทีในแง่ขององค์ความรู้ที่นำเข้าไปเนี่ยค่ะก็อาจจะต้องมีการสร้างความเข้าใจก่อนด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เรื่องของภูมิปัญญาก็คิดว่าสำคัญนะคะเพราะว่าบางทีอะ
ค่ะ อา ค่ะอาจารย์
ชาวบ้านเองเขาก็มีภูมิปัญญาในเรื่องของการเลี้ยงแพะแกะอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราจับเรื่องของภูมิปัญญาเนี่ยมาผนวกกับวิทยาศาสตร์ที่เป็นสายของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์แบบแล้วก็เชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม อืม อืม
ดีกว่าเราเอาเรื่องใหม่ใส่เข้าไปเลยบางทีมันอาจจะเกิดการยอมรับที่
อืม อา
ช้าหน่อยหรือว่าอาจจะไม่ยอมรับได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะก็ในส่วนของปัจจุบันนี้อันนี้เราก็เรียกว่าไล่เรียงเรื่องของการดำเนินงานในลักษณะจากที่ได้ฟังนะคะแล้วก็ทุกอย่างแน่นอนว่ามีการลงไปสำรวจนำองค์ความรู้แล้วก็ช่วยเหลือในมิติต่างๆแล้วเนี่ยเรื่องของการติดตามอาจารย์บอกว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
คือในกรณีที่บางคนอาจจะประสบปัญหาตอนนี้ก็คือช่องทางมีช่องทางไหนให้ได้ติดตามหรือว่า ประสานงานในการขอรับความช่วยเหลือเพิ่มเติมช่องทางไหนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์
ค่ะเรามีศูนย์ประสานงานเนอกเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนหรือที่เรียกย่อๆว่าสวบนะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น
ค่ะ
6 ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีอะค่ะ
อืม อืม
ที่นั่นก็จะมีน้องๆนะคะผู้ช่วยนักวิจัยรวมถึงท่านผอ.โครงการก็คืออาจารย์ไอเนียค่ะ
ค่ะ อืม
อยู่ที่นั่นด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องของอยากให้หน่วยงานนะคะอยากให้มหาลัยเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยก็สามารถติดต่อผ่านทางมหาลัยได้ค่ะ
อืมนะคะก็ในเรื่องของการสนับสนุน โครงการด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งที่นะคะสำคัญนะคะทั้งบพทใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของความร่วมมืออื่นๆมีอย่างไรไหมคะอาจารย์ในการที่จะผนึกกำลังกันในการที่จะลงไปดำเนินงานกันครั้งนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะจริงๆมีหน่วยงานเยอะมากเลยนะคะที่เข้ามาช่วยนะคะนอกจากบพทที่ให้งบสนับสนุนในการทำโครงการแล้วเนี่ยค่ะเราก็มีหน่วยงานภาคีเช่นพัฒนาที่ดินซึ่งเข้าไปช่วยตรวจวิเคราะห์ดินก่อนที่จะปลูกพืชอาหารสัตว์นะคะ
อืม ค่ะ อืม
มีกรมปศุสัตว์นะคะมีหน่วยงานปศุสัตว์ทั้งปศุสัตว์อำเภอรวมถึงเกษตรนะคะเกษตรอำเภอเกษตรตำบลอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้ามาช่วยเหลือเราตลอดแล้วก็มีววนะคะววเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่เอาองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยวิทยาศาสตร์และวิจัยเนี่ยค่ะ
อืม อืม
เอาองค์ความรู้ตรงนั้นมาถ่ายทอดให้กับเกษตรกรร่วมกับเราอีกทีนึงค่ะ
อืมนะคะในส่วนของบทบาทของมหาวิทยาลัยเองค่ะคือเราเหมือนกับเป็นภาควิชาการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์อาจจะเน้นย้ำตรงนี้สักนิดหนึ่งค่ะในส่วนของบทบาทของทางมหาวิทยาลัยแล้วก็รวมถึงนักวิจัยที่ได้ลงมาทำโครงการนี้ค่ะนะคะว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราจะเป็นส่วนประสานที่สำคัญหรือเป็นเรี่ยวแรงที่สำคัญนำไปสู่เรื่องของการแก้จนเนี่ยค่ะอยากจะให้พูดถึงบทบาทในแง่ของ ภาควิชาการกับมหาวิทยาลัย
ค่ะ
สงขลานครินทร์ของเราสักนิดหนึ่งค่ะอาจารย์
ค่ะสำหรับสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะมันเป็นมหาวิทยาลัยที่ อยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีแล้วก็ดูแลเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่อยู่แล้วด้วยนะคะ ก็จริงๆเนี่ยทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเองเนี่ยค่ะก็จะมีศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงแพะแกะด้วยซึ่งศูนย์เรียนรู้เนี่ยค่ะเกษตรกรเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้เรามีแปลงพืชอาหารสัตว์เรามีองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จะสามารถให้เกษตรกรเนี่ยค่ะเอาไปใช้ได้นะคะสามารถเข้ามาคอนแทคได้ตลอดเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคณะอื่นๆก็มีเนาะมอ.ปัตตานีเนี่ยจะมีคณะมากมายเลยที่แบบสามารถส่งต่อองค์ความรู้ซึ่ง มหาลัยเนี่ยก็มีการเป็นมหาลัยวิจัยด้วยนะคะก็คือเราก็จะมีการทำวิจัยแล้วก็เอาองค์ความรู้เนี่ยไปส่งต่อให้กับเกษตรกรหรือว่าคนที่สนใจอยู่แล้วค่ะค่ะ
ค่ะ อืมนะคะ
ก็คือเป็นที่พึ่งของคนในพื้นที่ได้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะอาจารย์คะคงจะให้พูดถึงเป้าหมายสู่การแก้ปัญหาความยากจนอาจารย์คิดว่าปัจจัยนะคะที่จะนำไปสู่เรื่องของการสำเร็จเนี่ยค่ะมีอะไรอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ปัจจัยที่จะทำให้เกษตรกรพ้นจากความยากจนเนาะก็คิดว่าอย่างแรกก็คงจะต้องเปิดรับก่อนนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม
คือถ้าสมมุติว่าเกษตรกรที่เราไปส่งเสริมหรือว่าเข้าไปช่วยดูแลเนี่ยค่ะถ้าเขาเปิดรับเนี่ยเปิดรับอาจารย์เปิดรับเด็กนักศึกษาเข้าไปในพื้นที่อะค่ะเขาก็จะได้มีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ลงพื้นที่ไปก็จะไม่มีปัญหาเนาะส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะให้ความร่วมมือดีมาก
อืม ค่ะ
สำหรับมอปัตตานีนะคะก็คือเหมือนกับเวลาลงพื้นที่ไปเนี่ยรถมอ.ลงไปในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านจะดีใจมากค่ะ
อืมค่ะ
ก็คิดว่าเรื่องของการเปิดรับเนี่ยจะเป็นตัวแรกด่านแรกเลยพอเปิดประตูปุ๊บเราก็สามารถส่งต่อองค์ความรู้ไปได้เลยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะนะคะก็คงจะได้รับฟัง รายละเอียดนะคะในเรื่องของโครงการปฏิบัติการแก้จนด้านการพัฒนาอาชีพการเลี้ยงแพะแกะนะคะในพื้นที่ 6 อำเภอชายฝั่งทะเลจังหวัดปัตตานีค่ะนะคะซึ่งก็นะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เทียนทิพย์ไกรพรหมนะคะที่มาร่วมพูดคุยนะคะแล้วก็รายการแก้จนคนตานีวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และสำหรับรายการของเรานะคะในส่วนของโครงการอื่นๆค่ะท่านจะได้ติดตามกันในโอกาสครั้งต่อไปนะคะสำหรับรายการแก้จนคนตานีค่ะวันนี้ดิฉันหทัยการเพชรประวัตินะคะผู้ดำเนินรายการค่ะและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เทียนทิพย์ไกรพรหมนะคะวันนี้เราลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ